สวัสดีทุกคนนะครับผมเดี๋ยววันนี้อันจะพามานี่เลยครับ สะสมแต้ม M นะครับผมเพื่อแลกและชิงของรางวัลกับทาง M150 นะครับ หลายคนอาจจะยังแลกไม่เป็นนะครับ ไม่รู้ว่าเอ๊ะต้องไปทำยังไงต้องสะสมแต้มยังไงนะครับ แล้วก็ต้องแลกยังไงนะครับผม เดี๋ยว ให้ทุกคนเตรียมฝาไว้นะครับ เตรียมฝา M100 แล้วก็เดี๋ยวเราทำไปพร้อมกันเลยครับผม ส่วน เรื่องรางวัลนะครับ มีอะไรบ้าง ให้ไปหาดูได้คลิปใน YouTube นะครับของทาง M150 นะครับว่าเขาแจกอะไรบ้างนะครับ จับรางวัลวันไหนบ้างวันที่เท่าไหร่บ้างนะครับ ลองไปหาดูได้ใน YouTube หรือว่าเพจ M150 Thailand นะครับผม โอเค พร้อมแล้วเตรียมฝาไว้เลยครับ แล้วก็ทำไปพร้อมกันเลยครับ โอเคครับผมเมื่อเราเตรียมฝาเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราเข้าไปที่ไลน์ของเราก่อนนะครับ อันดับแรกจิ้มเข้าไปที่ไลน์เลยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวจิ้มแอดเพื่อนนะครับ จิ้มแอดเพื่อนข้างบน เสร็จแล้วตามด้วย ID นะครับ add ID ID M150 ก็คือ add แล้วก็ M150 นะครับผม เครื่องหมาย add ข้างหน้านะครับ แล้วก็ M150 นะครับ M150 นะครับ แล้วก็กดค้นหานะครับ นี่ครับ อันนี้ผมได้แอดไว้แล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็จิ้มแอดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็แชท เสร็จแล้วก็จะเข้ามาที่หน้านี้นะครับ ก็จะมีให้เราดูว่าเนี่ยครับ แต้ม M แจกรถทั่วไทยนะครับผมรีบสะสมแล้วลุ้นเลย นะครับ ที่หน้าเมนูข้างล่างนี้นะครับ ก็จะเป็นลุ้นล้านนะครับ คลิกเลย แล้วก็ข้างบนสะสมแต้มนะครับ แล้วก็จะมีแลกเสื้อแลกอะไรอีกเยอะแยะมากมายนะครับผม แต่เราจะกด สะสมแต้มก่อนนะครับ เตรียมฝาแล้วก็จิ้มเข้าไปเลยที่สะสมแต้มนะครับ กากบาทออกไปก่อนนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ถ้าเรากดแอดเพื่อนของ M150 เข้ามาตอนแรกนะครับ เขาจะให้เราคือกรอกข้อมูลของเราก่อนนะครับ อันนั้นก็ไปกรอกข้อมูลก่อนนะครับ ถึงจะได้เข้ามาหน้านี้นะครับ เสร็จแล้วให้เราเตรียมฝามานะครับ กรอกรหัสนะครับผม รหัสสะสมแล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องเก็บฝาไว้ครับ ทิ้งสามารถกรอกแล้วก็ทิ้งได้เลยนะครับผม นี่ครับ ก็จะมีช่องให้กรอกช่องที่ 1 2 3 นะครับผม หรือว่า เรามีมากกว่า 3 ฝานะครับ เราสามารถ กดบวกเพื่อเพิ่มช่องกรอกรหัสได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับ โอเค พอเตรียมฝามาแล้วให้เรากรอกรหัสเข้าไปเลยนะครับผม ของผมก็ 080161 แล้วก็ 01835 นะครับ เดี๋ยวผมจะลองกรอกให้ดูเป็น1รหัสก่อนนะครับผมว่ากดกรอกแรกๆยังไงนะครับ พอกรอกเข้าไปเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดข้างล่างนะครับ กดเพื่อสะสมแต้มนะครับผมแล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับผมพอเรากรอกเข้ามาแล้ว ก็จะขึ้นข้างบนว่าคุณมี1แต้ม M นะครับ เสร็จแล้วก็ ทิ้งฝาเลยนะครับ พอเรามี1แต้มแล้วทำยังไงต่อ นี่เลยครับ เลือกที่เมนูข้างล่างนะครับ จะมีคำว่าลุ้นล้าน หรือว่าแลกของพรีเมียม แต้มพิเศษอะไรต่างๆ ก็เข้าไปหาข้อมูลดูกันได้เลยนะครับ ส่วนผมจะพากดแลกลุ้นล้านนะครับ จิ้มที่ลุ้นล้าน เสร็จแล้วก็กดตรงนี้นะครับ กดเพื่อลุ้นเลย พอกดเข้ามาเสร็จแล้วเขาจะให้เราเลือกจำนวนแต้มที่เราจะใช้แลกลุ้นของรางวัลนะครับ เรามีกี่แต้มเราก็กดบวกเข้าไปเลยนะครับ อันนี้มีแต้มเดียวก็จะกดได้แค่แต้มเดียวนะครับผม ถ้าจำไม่ผิดน่าจะได้แค่สูงสุด ครั้งละ10แต้มนะครับผม อันนี้1แต้มนะครับ แล้วก็พอเรากดเข้าไปแล้วก็ คลิกตรงคำว่านี้เลยครับ ใช้แต้มลุ้นรางวัล นี่นะครับ คุณต้องการเปลี่ยน1แต้มเป็น1สิทธิ์เพื่อใช้ในการลุ้นรางวัลใช่หรือไม่นะครับ แล้วก็กดยืนยันไปเลย เราสามารถ ตอนที่กดเข้ามาเราจะแลกแต้มนะครับ กดเลือกจำนวนสิทธิ์เพื่อลุ้นรางวัลเนี่ยครับ เราสามารถเลื่อนดูได้เลยนะครับ ด้านล่างจะมีรายละเอียดและเงื่อนไข นะครับ ของการจับรางวัลการแลกรางวัลนะครับผม เราสามารถเลื่อนดูนะครับ อ่านได้เลยว่าเนี่ยครับ ลุ้นรางวัลได้ตั้งแต่วันที่นี้นะครับพ.ศ.นี้เดือนนี้นะครับ เนี่ยครับรายละเอียด ของรถอะไรต่างๆ นานาของรางวัลนะครับ เราสามารถเลื่อนอ่านได้ที่นี่เลยครับ นี่นะครับผมมีรายละเอียดให้หมดทุกอย่างเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับผมง่ายๆนะครับ แค่แอดไลน์ M150 นะครับ แล้วก็กรอกรหัสเข้าไปเพื่อสะสมแต้มนะครับ หลังจากนั้นไม่ต้องเก็บฝาไว้นะครับผมฝานี้สามารถทิ้งไปได้เลยเมื่อเราสะสมแต้มเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับ ว่าเราจะกดแลก ลุ้นรถหรือว่าลุ้นของรางวัลอย่างอื่นแลกเสื้อแลกอะไรก็แล้วแต่เราเลยนะครับว่าเราจะแลกอะไรนะครับผม โอเค ง่ายๆครับ กดสะสมแต้มเสร็จฝาไม่ต้องเก็บไว้ครับทิ้งได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม มาบอกสำหรับ บางคนนะครับที่ ชอบดื่ม M100 นะครับแต่ว่าอยากสะสมแต้มแต่ว่าไม่รู้กดยังไงกดตรงไหนนะครับผมเชื่อว่าบางคนยังทำไม่เป็นครับ สำหรับวันนี้ก็อ่านลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ